ฟังการทักทายตอนเช้า การทักทายตอนบ่าย ต่อไปลองมาดูกันนะคะว่าการทักทายในตอนเย็นเขาพูดกันอย่างไร
Gespräch C.
บทสนทนา ซี
Guten Abend, Anna.
Guten Abend, Mike. Was machen deine Rückenschmerzen?
Danke, es geht mir viel besser. Und wie geht es dir?
Es geht mir gut.
เราลองมาฟังกันดูอีกครั้งค่ะ
Guten Abend, Anna.
สวัสดีครับแอนนา
Guten Abend, Mike. Was machen deine Rückenschmerzen?
สวัสดีค่ะไมค์ อาการปวดหลังของคุณเป็นยังไงบ้างคะ
Danke, es geht mir viel besser. Und wie geht es dir?
ขอบคุณครับ อาการดีขึ้นมากแล้วล่ะ แล้วแอนนาสบายดีหรือเปล่าครับ
Es geht mir gut.
สบายดีค่ะ
Wortschatz.
เรียนบทสนทนากันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทเรียนนี้กันค่ะ
Guten Morgen.
สวัสดีตอนเช้า
Guten Tag.
สวัสดีตอนกลางวันหรือตอนบ่าย
Guten Abend.
สวัสดีตอนเย็นหรือตอนค่ำ
Wie geht es Ihnen? Dir.
คุณสบายดีหรือเปล่า
Es geht mir gut. Prima.
ดิฉันหรือผมสบายดี
Dankeschön.
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ